ในส่วนของข้อที่ 4 นะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ x 1เป็นคำตอบของสมการ2 root x บวก7เท่ากับ 3x จงหาว่า x 1เป็นสมาชิกของเซตในข้อใดนะครับ โอเคแหละ เราไม่รู้คำตอบถูกไหมครับไอเซตพวกนี้มันคือตัวเลขที่เขาให้มานะครับ เราไม่รู้คำตอบของสมการ อันดับแรกมาหาคำตอบของสมการกันก่อน เริ่มต้นด้วยอะไรดีครับ มันติดรูทอยู่ฝั่งหนึ่งถูกไหม พี่เริ่มต้นด้วยการยกกำลังสองทั้งสองข้างของสมการนะครับ ยกกำลังสองทั้งสองข้างของสมการค่าที่ได้ครับ คือ 4 คูณด้วย x บวก
อ่อนเป็นลักษ
7 เท่ากับ
ณะของพวกฆราวาส
9x ยกกำลังสองนะครับ เท่ากับ 9x ยกกำลังสองเห็นไหมครับ
มาก
อยู่ในรูปสมการกำลังสองแล้วเนาะจัดรูปครับ
ขั้นสูง
4x 7 4 28 นะครับ เท่ากับ 9x ยกกำลังสอง
ต่อไปมาดูกัน
จะได้ว่า 9x ยกกำลังสองลบ 4x ลบ 28 เท่ากับ 0 นะครับ ลองดูครับ บอกไปแล้วนะครับ แยกตัวประกอบได้ให้แยกตัวประกอบ ถ้าแยกไม่ได้ก็ใช้สูตรปกติเนาะ แต่ข้อนี้ครับลองดูดีๆ มันสามารถแยกได้เนาะ พี่แยกเป็น 9x นะครับ กับ 2 และ 14 นะครับ 9 2 18 ใส่เครื่องหมายลบ บวกเท่ากับ 0 x จะเท่ากับ
ต่อไปมาดู
2 และลบ 14 ส่วน 9 นั่นเองนะครับ x จะเท่ากับ 2 และ 14 ส่วน 9 นั่นเอง โจทย์บอกว่าจงหาว่า x 1หรือคำตอบของสมการตัวที่1เนี่ยเป็นสมาชิกของเซตในข้อใดนะครับ
เท่ากับ 10 เมตร
ลองดูครับลบ 14 ส่วน 9 เนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกของเซตใดเลยถูกไหมมีแค่ 2 ตัวนี้ครับ แสดงว่า 2 ตัวนี้คือเป็นคำตอบของสมการตัวที่1นะครับ อยู่ในข้อไหนบ้าง อยู่ในข้อที่ 2 ข้อเดียวนะครับ ตอบ 2 ได้เลยนะครับ